โอเคครับ ต้องเริ่มต้นจาก เมื่อ 10 ปีที่แล้วผมได้ทำเพลงไว้เพลงหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงเรื่องรักระหว่างเรา แล้วพอเวลาผ่านไป 10 ปี นะ เมื่อเวลาต้นปี 2024 เพลงนั้นก็ เกิดเป็นกระแสขึ้นมา มีคนฟังใน TikTok แล้วก็มีการแชร์ แล้วก็มีการเป็นไวรัลขึ้นมานะฮะ ก็เลยได้ ผมก็เลยได้ไอเดียหนึ่งมาว่า เพลงบางเพลงต้องรอเวลาในการเข้าถึง ใครบางคนหรือคนบางกลุ่ม แล้วก็ยุคสมัย มันก็ไม่ใช่ว่าเพลง เพลงนั้นทำออกมาณยุคนั้นอาจจะแบบ เงียบหรือ อาจจะยังไม่ดังก็ สุดท้ายมันก็ดังได้ใช่ไหมฮะ แล้ว จากนั้นผมก็เลย ได้ทำเวอร์ชั่นใหม่ออกมาเป็นเวอร์ชัน2024 ได้เอาเพลงนั้นมาทำก็ได้รับกระแสตอบรับที่ขึ้นเทรนด์ YouTube อันดับหนึ่งเช่นกัน ติดต่อกันเป็นเวลานาน ผมก็เลย กลับไปดูเพลงของตัวเองทั้งหมดที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบ ที่เคยได้ปล่อยไปแล้วเมื่อ 10 ปีที่แล้วเป็นช่วงเดียวกันกับเพลงเรื่องรักระหว่างเรา แล้วก็จับ เพลงเหล่านั้นกลับมาทำรวมเป็นอัลบั้มใหม่ณยุคเวลานี้โดยใช้ จะเรียกว่าโดยใช้วิธีการ production ทั้งหมดก็คือเป็นเพลงเรื่องรักระหว่างเราโมเดลเลย แล้วก็ทำออกมาเป็นอัลบั้มนี้ขึ้นมา โดยรวบรวมเพลงทั้งหมดได้ทั้งหมด 19 track แล้วก็มีเพลงใหม่ที่ add เข้าไปด้วย ครับผม
อัลบั้มนี้รวมทั้งหมดกี่เพลงคะที่เมื่อกี้ที่บอกว่ารวมเพลงใหม่ไปด้วย
รวมเพลงใหม่ไปด้วย ถ้าเกิดว่า track นะครับ ที่อยู่ในแผ่นไวนิลนี้ก็คือ เราจะบอกชื่อ track เลย track แรกจะมี 12 12 track 13 track ในแผ่นแรก แผ่นที่ 2 จะมี 12 track ปุ๊บ มี 2 แผ่น แต่อันนี้มาแผ่นเดียวก่อน แผ่นนี้ก็จะเป็นสีนี้ อีกแผ่นหนึ่งก็เป็นสีเขียว ก็คือทั้งหมดเป็น 25 track 25 track จะรวมด้วยเพลงประมาณ 18 track นอกนั้นจะมี intro มี outro มี interlude มี skit 3 track เพื่อร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดให้เข้ารวมกันเป็น เรื่องราวของอดีต และปัจจุบันที่ผสม เพลงบางเพลงก็จะมีการ เล่าถึงเรื่อง ที่ต่อเนื่อง ใน 10 ปีนั้นเคยมีเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว 10 ปีนี้มันก็มีเรื่องราวต่อเนื่องก็จะ add เข้าไป มันก็เปรียบเสมือนการ mix การผสมผสานเทคโนโลยีทั้งตอนนู้นตอนนี้ แล้วก็ มันก็เลยเกิดธีมคอนเซปต์นี้ขึ้นมา เป็น เครื่อง CDJ รุ่นเก่า เป็น Walkman มีหูฟัง Marshall ที่มันสไตล์โบราณแล้วก็relate กัน Turntable แม้กระทั่ง Winamp ก็นำมาWinamp ก็นำมาเป็น inspiration ในการ ทำ ปกของไวนิลก็คือทำออกมาพร้อมกันหมดเลยเป็นทั้ง สตรีมมิ่งอนาล็อก CD อนาล็อก ไวนิล โทษนะครับ ครับผม
ค่ะเห็นว่าได้ ศิลปินมาร่วม featuring ค่อนข้างเยอะเลย
ครับผมศิลปินที่มา featuring นะครับผมเลือกจากความเหมาะสมของยุคสมัย เพื่อให้ผลงานเนี้ย ผมจะเรียกว่ายังไงดีเหมือนอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับเพลงแรกเนี่ย ใช้เวลา10 ปีในการที่จะมีคนเข้ามาเข้าใจศัพท์สมัยนั้น10 ปีที่แล้วคำว่าทาสรักก็คือยังไม่มีผมก็ซัดไปก่อนทาสรักผมเป็นประเภททาสรักประเภทแรกหลงรักง่ายแต่เลิกยากทุกครั้งคือรักแรก ทาสรักก็มาฮิตประมาณ8 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้วคือบางอย่างใช้เวลามันอาจจะเกิดจากเราหรืออาจจะเกิดจาก กระแสมวลรวมที่มันผสมผสานใช่ไหมฮะ จากนั้นก็เลยเมื่อสักครู่ถามว่าอะไรนะครับ
มีใครมา featuring บ้าง
อ๋อโอเคเลือกให้เหมาะสมกับยุคสมัยก็คือ ให้ยุคสมัยแล้วก็ไม่ผมคำนึงเรื่องงานก่อนคือ ให้เข้าที่สุดอย่างเช่นเพลง เพลงจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งใช่ไหมยกตัวอย่างชื่อเพลงจินตนาการ ผมก็จะโตมาในยุคของ R&B ผมก็จะเลือกเจสันเคลียร์ที่มาร้อยเรียงเรื่องราวซึ่งเป็นเจสันเคลียร์ก็จะเติบโตมาในยุคนั้นแล้วก็เป็นเสียงเป็น R&B ไทยที่ผม นับถือและให้เกียรติ ก็ได้ดึง เข้ามาร่วมงานครับ แล้วก็มีถ้าเป็น track ใหม่ก็จะมี Lazy Roxy มีน้อง K6Y ที่เราเคยร่วมงานกันในเพลงที่ชื่อว่ากอดกันแล้วก็ K6Y ก็ทำให้เพลงเพลงนี้ขึ้นเป็น100 ล้านวิว ตอนนี้จะ150 ล้านได้แล้วครับก็มีผมเข้าไป featuring ด้วยรอบนี้ก็เลย เฮ้ย มาทำให้กูเพลง100 ล้านกัน อะไรเงี้ยครับก็มันก็เหมือนกับการรีมิกซ์อีกรอบหนึ่งโดยใช้เสน่ห์ของเพลงเก่ากลับมา รวม ใหม่แล้วก็ mix ใหม่ rearrange ใหม่ ทำเรื่องราวใหม่ครับ
กับคอนเซ็ปต์ที่เราเหมือนดึงความเป็นตัวอย่างตัวปกซีดีนะคะ ทำไมเราถึงอยากจะเอาตรงนี้ออกมานำเสนอ
คือ <coughs> ขอโทษนะครับคือจริงๆต้องย้อนกลับไปก่อนว่าผมก่อนที่จะตั้ง คอนเซปต์อัลบั้มนี้เลยผมคิดขึ้นมาประโยคนึงว่า ไอ้เหี้ย ใครว่าอดีตแก้ไขไม่ได้วะ แค่นี้ คือแล้วผมก็กลับไปแก้ track ทุกอย่างของผมให้มันเหมาะสมกับเทคโนโลยีปัจจุบันที่สุด อย่างเช่นมันมีเพลงหนึ่งออกมา 13 ปีแล้ว เขียนว่า demo ปล่อยใน YouTube ผมก็เอามันมาทำเป็น เกิดขึ้นจริงแล้ว แล้วตอนนั้นผมตอน demo ผมจะใช้เสียงของผมที่เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายร้องเสียงผู้หญิง ตอนนี้ก็ได้ไพราซึ่งเป็นศิลปินระดับประเทศที่ไปโด่งดังระดับสากล แล้วก็ กลับมาใส่เข้าไปแล้วผมก็ฟินมากเนี่ยแหละอดีตที่เติมเต็มกูแก้ไขอดีตที่มันผิดพลาดไปแล้ว ตอนนั้นด้วยคนคนหนึ่งที่ยังไม่มีใครรู้จัก เราไม่สามารถที่จะ เราก็เลยต้องดัดเสียงเป็นผู้หญิงก่อน ตอนนี้มันก็ถูกเติมเต็ม แล้วผมก็พอไพราส่งกลับมาน้ำตาผมก็ไหล ก็คือมันเฮ้ยเราแก้ไขอดีตได้ว่ะ ในมุมมองผมนะฮะผมแก้ไขได้ แล้วผมก็ค่อยๆไล่ไปทีละเพลงอย่างมีความสุขมาก เพลงนั้นที่ผมเคยแต่งให้ผู้หญิงคนหนึ่งผมก็ จังหวะอัด ผมก็โทรไปหาแฟนเก่า กดอัดโทรหาแฟนเก่า แล้วผมก็ใช้ take นั้นเลย คือผมไม่เล่าก็ได้ แต่ผมฟินในส่วนตัวผมเรียบร้อยไปละ ผมมาเล่าให้ฟังเฉยเผื่อใครจะอินเหมือนกัน คือซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองมากในการย้อนเวลากลับไป แล้วมันก็เหมือนติดอยู่กับช่วงเวลาแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ผมก็กลับมาแล้วผมก็โอเค เข้าใจมันก็ต้องอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมฮะ คืออดีต ผมก็ยัง มีความรู้สึกว่าเวลากลับไปแก้หรือไม่แก้ตัวเพลงไหนเนี่ย ผมก็จะใช้เกณฑ์ว่า เหมือน เราเสียใจกับอดีตที่เราผิดพลาด แล้วเราก็ยินดีกับ อดีตที่เราสำเร็จ แต่ผมอยู่เพื่ออนาคต เพราะฉะนั้นผลงานเหล่านี้จะถูกส่งต่อมาไม่ว่าใครจะฟังก็ตามให้รู้ไว้เลยว่า เวลาที่ผมฟังมันเนี่ย ผมจะ remind ตัวเองเลยว่า ผมจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด มันจะได้ไม่มีอัลบั้มนี้ต้องมาแก้อีก อันนี้จะเป็นคนที่ถ้าเข้าใจคอนเซปต์นี้ ผมว่าจิตวิญญาณผมมันฝังอยู่ แล้วก็ถ้าคุณฟังแล้วคุณจะได้รับทั้งอดีต 10 กว่าปีที่แล้ว ได้รับปัจจุบันของเราเข้าไปด้วย มันคูณ 2 แล้วก็ส่งต่อให้คนในอนาคต ผมว่าอัลบั้มเนี้ยมัน โคตรเฟี้ยวเลยครับ ผมก็เลยอยากจัด ไม่งั้นผมก็จะบรรยายได้ไม่ทั่วถึง แต่ผมก็แอบใส่ลงไปในนี้เช่นกันนะฮะ ตัวเล็กๆ
ถ้าอยากฟังอัลบั้มนี้ต้องทำไงคะ
โอเคอัลบั้มนี้นะครับ หลังจาก listening party คืนนี้เสร็จแล้วเนี่ย เที่ยงคืน 1 นาที ปล่อยทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ส่วนถ้าจะสนับสนุนนะครับ ก็อันนี้ก็สามารถ ซื้อได้
ช่องทาง
น่าจะข้างล่างครับ เป็นของ อะไร อ๋อ
ข้างล่างไม่รู้ ออนไลน์ได้
อันนี้ของ ผมจำชื่อไม่ได้ครับบริษัทจัด ตัวแทนเขามา ชื่ออะไรวะ
หรือว่าอัปเดตในเพจที่เจรันได้ไหม
ได้ครับยังไง ทักผมมาได้เลยครับอันนี้
เพจเจรันใดๆมี official
ได้ครับ โอเค ตอนนี้ก็ Instagram ผมกลับมาเล่นแล้วนะครับก็คือ Jayrunbae Jayrunbae ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์พิเศษเนาะให้
ใช่ครับวันนี้โชว์พิเศษก็คือจะร้อยเรียงทุกอย่างเรื่องราวจะสังเกตได้ว่า โปรเจคเตอร์ยังไม่ติดนะครับ เปิดให้หน่อย
ก็ไม่บอกว่าจะใช้
จะสังเกตได้ว่าเราจะมีคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วเราจะมี CDJ เราจะมีไวนิลทุกอย่างจะร้อยเรียงอดีตมาถึงปัจจุบันหมดเลยแต่มันจะเซอร์ไพรส์ที่ว่าปัจจุบันเราเนี่ย อันนี้คือคอมพิวเตอร์ยุคปัจจุบันใช่ไหมครับ ปัจจุบันเราเนี่ย เราก็ย้อนอยู่ดีย้อนไปย้อนมาเป็น loop อะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่า พอจากคุณหน้าคุณตาใช่ไหมครับก็เป็น skin ของ Winamp ครับผมก็จะโตมาจากยุคที่ประมาณนี้ฮะผมก็เลยเอาเรื่องราวของตัวเองที่เคยสัมผัสทั้งหมดเอามาให้เด็กยุคนี้ได้รับฟังประมาณนี้ครับ
เรียบร้อยโอเคค่ะเรียบร้อยเนาะขอบคุณนะคะ